สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเลขหวยไทยของช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจก็กดกดไลค์นั่นแหละกดกดถูกใจเนาะภาษาบ้านเฮาอันกดหมองนิ้วโป้น่ะนะเพิ่นว่าเฮ็ดเป็นบ่พวกเจ้านะ <laughs> มีแต่คนเล่นบ่เป็น แอดก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นแล้วค่อยๆศึกษาไปค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาศึกษาเนาะขี้เกียจกันเนาะขนาดโปรแกรมต่างๆแอดก็ยังไม่ไม่ไม่หัดทำเลยค่ะ ขี้คร้านพี่น้องมาดูกันนะคะ เลขดับบนล่างพระเอกของเรามาแล้ว เลขอารมณ์ดีดับนะคะ ฮ่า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 เลขอารมณ์ดีดับค่ะ ทุกคนงวดนี้ดับบนล่างเลยนะคะห้าไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะ แต่ห้าก็ไม่ค่อยโตมาบ่อยอยู่ดิโอ้ห้าใครว่าไม่มามาบ่อยดิดูจากสถิติย้อนหลังนะคะ มาหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบก็ถือว่าปาดห่วย เป็นตะดับอยู่บ่ละพี่น้องอันนี้ก็มาสามงวดติด งวดนี้แล้วก็มาหลักร้อยก็มา แล้วก็เว้นไปสองงวดเนาะเลขอารมณ์ดีห้ามางวดนี้มาสามตัวเลยเอ้าดับอยู่บ่นอบัดนี้ ดับบนล่างค่ะดับสายแข็งนะคะ เป็นสูตรที่แอดใช้สูตรที่ถือว่าแอดเชื่อเลยนะคะ จะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าถ้ามีเนาะงวดเมื่อที่ผ่านมาก็สี่ไม่ได้กินเงินแอดนะคะ นอกจากสามตัวนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แอดเชื่อมากค่ะ ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวแอดชอบมากค่ะ สูตรนี้นะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมาก็ช่วยแอดได้เยอะค่ะ เพิ่งจะมามาต้นต้นปีนี่แหละค่ะ หวยออกแบบนี้เนาะ ก็เลยหลุดไปค่ะ หลุดไปนะคะ หลุดไปสองงวด แอดก็ดับแทนสูตรไปค่ะเนาะทำเองใช้เองเจ็บเองค่ะ งวดนี้เลขอารมณ์ดีก็ไม่ได้เงินแอดหรอกค่ะ แต่ว่าสามตัวแอดไม่สนนะคะ สามตัวแอดเอาไปเอาหมดนะคะ เอาไปพิจารณากันดูค่ะ งวดก่อนให้ไปที่สี่ก็ดับอยู่บนล่างไม่มีสี่มา ไม่มีแปดมาเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดนี้เราก็ โอ้ เลขบอร์ดได้พี่น้องเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้าดับค่ะ เจ็ดดับบน แปดดับล่าง ห้าดับบนล่างค่ะ เจ็ดแปดหาขายหน้ามาใส่เพิ่นว่า เจ็ดแปดหาดับพี่น้องเจ็ดแปดหาดับ เอ้าลืมฟันเม็ดเดียวค่ะ สิยากเนี่ยเม็ดเดียว เก้าศูนย์เก้าสามไปโหลด หกเด้อหวยกลับหัวนำแน่เห็นว่าก็ได้ หวยไทยเม็ดเดียวโลด อันนี้ทำตามสูตรนะคะ ไม่ใช่แอดนึกจะเขียนแอดก็เขียนนะคะ อันนี้เม็ดเดียวแอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ มาที่เก้าแอดก็ให้ไปที่เก้าสามก็กลับหกสามค่ะ เม็ดเดียวนะถูกก็ถูกค่ะ ลองพิจารณากันดูนะคะ งวดก่อนถ้าให้แอดฟันให้ก็ไม่ใช่ห้าสองแน่นอนค่ะ ห้าห้านี่มีสิทธิ์ที่แอดจะฟันให้อยู่นะคะ แต่ว่าห้าสองนี่ไม่มีในระบบค่ะ มาบอกหอย อ้าวงวดนี้ก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เก้าสาม เม็ดเดียวให้ไปที่เก้านะคะ งวดก่อนให้ไปที่ห้านะคะ เม็ดเดียวนี่แอดไม่ได้ฟันมานานมากนะคะ แอดไม่ได้เขียนจะว่าลืมก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าแอดทำหลายสูตรหวย ทุกคนก็ไม่ทักไม่ท้วงมาแอดก็ลืมค่ะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ ที่หลุดบ่อยค่ะ ที่หลุดบ่อยเลขเม็ดเดียวนะคะ สองสามงวดติดเลยแอดก็เลยพักค่ะ พักไปพักมาลืมจ่อยค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เก้า เออ เจ็ดแปดห้าดับใช่ไหม เราไปเก้าสามเลย เอ้า แอดคือสิใส่ตัวนี้ล่ะค่ะ สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ เนาะ กลัว กลัวเผื่อไปชนเลขดังใครเขานะคะ กลัว กลัว ไปหาซื้อไว้แล้ว ถือก็ถือตัว ถ้าชนเลขดังแล้วเดี๋ยวจะไม่มีขายค่ะ เผื่อได้สิบสองล้านนะคะ แอดไม่เอาหกล้านนะคะ หกล้านบ่พอใส่หนี้เพิ่นว่า เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เม็ดเดียวแอดให้ไปที่วิ่งเก้าค่ะ แล้วฟันเม็ดเดียวแบบ แบบเม็ดเดียวอย่างเงี้ยก็คือให้ไปที่เก้าสามนะคะ ก็กลับหัวเป็นหกสามเอาค่ะ ใครไม่กลับหัวก็ไปเก้าสามโลด เพราะว่าวิ่งแอดให้เก้าสามเลยค่ะ วิ่งเม็ดเดียวนะคะ ใครที่ชอบวิ่งเหมือนแอดนะคะ เลขดับบนล่างนะคะ ดับถือว่าดับสายแข็งเลยนะคะ ดับสายแข็งถ้าว่าห้าไม่ดับแอดก็จะเอาเก้าห้าใส่อยู่ลอกแอดชอบอยู่นะคะ เพราะว่ามันตรงกับเลขผีหลอก ผีก็หลอกแต่คนเนาะ ดูเอาดูจากสถิติย้อนหลังได้เลยนะคะ ดูจากสถิติย้อนหลังได้เลยก็รวมกันมาตั้งแต่งวดสามศูนย์แปดนี่แหละค่ะ ใช้มาจนโอ้ ถือว่าสายแข็งนะคะ ทุกคนผิดหลุดแค่สามงวดเองค่ะ หลุดแค่สามงวดเองนะคะ เจ็ดศูนย์งวดเจ็ดศูนย์งวดเก้าสองงวดหนึ่งเจ็ดโอ้หลุดหลักหน่วยหลักสิบทั้งนั้นค่ะ ตายค่ะ งวดเจ็ดศูนย์ก็ตาย งวดเก้าสองก็ตาย งวดหนึ่งเจ็ดยังดีที่กันไว้ก็ได้นิดหน่อยก็ขาดทุนอีกค่ะ ออกแปดศูนย์ก็เลขบ่มักเนาะ หนึ่งเจ็ดก็มา มาชนเลขดับค่ะ ดับบนล่าง ดีว่าห้อยไว้นิดหน่อย ตายค่ะ เจ้าของสูตรค่ะตาย มางวดนี้แหละแคนแคนหาหาค่อย อ้าว งวดนี้ไม่มองแล้วนะครับ เจ็ดแปดห้าอย่ามาคุยน้ำแอดด้วยค่ะ เจ็ดแปดห้าแอดบ่ซื้อค่ะ ดับค่ะดับ ถ้าไม่ดับก็แอดดับนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูแต่ห้านี่เต็มกำลังแอดไม่มีเลยนะคะ แต่เจ็ดแปดนี่พิจารณากันไปนะคะ แปดนี่แอดไม่ชอบอยู่แล้วนะคะ เจ็ด เจ็ดก็น่า น่า น่าสนอยู่ค่ะ พวกเก้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอส่วนตัวแอด แอดชอบ เลขดับชุดนี้แอดจะยึดเป็นหลักเลยนะคะ หลักของแอดเลย นี่แหละค่ะ ราชาเลขดับของแอดนะคะ โอ้ ทั้งปีนะคะ ทั้งปีก็ช่วยได้เยอะ มา มาปีนี้ละค่ะ หลุดกระหน่ำเลยนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ นี่เป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงสูตรเท่านั้นนะคะ เลขดับบนล่าง ทุกหลักทุกหน่วยทุกตำแหน่งนะคะ หน่วยสิบร้อย ทั้งห้าตำแหน่งนะคะ บนล่าง ดับค่ะ เลขอารมณ์ดี เลขวิ่งเม็ดเดียวให้ไปที่เก้านะคะ งวดก่อนหน้านั้นมาที่ห้านะคะ แต่แอดไม่ได้ลงให้เนาะ ลืม งวดนี้ก็ให้ไปที่เก้าค่ะ ฟันเม็ดเดียวที่เก้าสามนะคะ ไม่รู้จะมาไหมเนาะ ส่วนตัวแอดก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง ถือกระถือตัว พวกเจ้าสิซื้อได้บ่เก้าสามมันเขาอั้นแล้วบ่ รีบซื้อไว้ทุกคนเผื่อไปชนหวยดัง ถูกก็เฮไปด้วยกันนี่แหละค่ะ ไม่ถูกก็เอาใหม่ตัว หวยมีทุกงวดนี่คะ ทำเองใช้เองนี่แหละค่ะ เจ็บเองค่ะ อันนี้หวยไทยนะคะ หวยไทยแอดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคน เลขดับหลาย ถึงไม่มีถึง เอ้ย เลข เลขอัน เลข เลขอันเยอะเนาะ ถึงไม่มีเลขดับเขาก็อั้นให้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อหรอก ส่วนมากพวกที่เขา โอ้ ขานี่เขาเขาซื้อตั้งแต่หวยออกเลยนะคะ หวยออกเพิ่นก็พากันใส่โหลดเลขประจำเพิ่น แอดก็ใส่ไปแล้วเด้อค่ะ สองสาม เลขประจำแอด ไผสิดับหยังก็ดับโลด สองสาม สองสอง สองสอง สองสาม สองสี่ สามสาม สามสี่ อ้าว สามห้า มีอยู่ค่ะ ยังได้กินเงินแอดอยู่ สามห้า แอดใส่ไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นเลข เลข เลขที่ซื้อประจำค่ะ ไม่เคยออกหวยไทยเลยค่ะ ออกงวดเดียวเนาะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอให้เฮงๆนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป สวัสดีจ้า